สองเหตุผลนะคะที่เขาตัดสินใจเลือกที่จะบล็อกคุณ หรือว่าสองเหตุผลของคนส่วนใหญ่เวลาจะบล็อกใครนะคะ มักจะมีอยู่สองข้อนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ข้อแรกเลย ต้องการที่จะตัดการสื่อสารแบบเด็ดขาดนะ อันนี้คือย้ำไว้เลยว่าแบบเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกตัดสินใจที่จะบล็อกเราค่ะ เขาอยากจะจบความสัมพันธ์แบบไม่อยากพูดคุย ไม่อยากอธิบาย จึงเลือกวิธีการบล็อกนะคะ เพื่อเป็นทางออกในการตัดการสื่อสารหรือตัดการติดต่อกับเราทุกช่องทางนั่นเอง โอเคไหม ข้อที่สองคือไม่อยากที่จะอธิบายอะไร ซึ่งคนลักษณะแบบนี้นะคะ เขาก็กลัวอะไรหลายๆอย่างที่มันที่เขาจะรับมือกับอารมณ์ของเขาอะ ดังนั้นเวลาที่เขาไม่อยากจะเผชิญหน้า เขาก็เลยเลือกที่จะตัดการบล็อกเพื่อที่จะไม่อยากอธิบายใดๆเลย ซึ่งบางคนก็กลัวความอึดอัด อืม บางคนคือไม่กล้าที่จะพูดตรงๆ ก็เลยใช้การบล็อกเนี่ยค่ะ แทนทุกสิ่งทุกอย่าง บอกได้เลยว่าคืออย่ามายุ่งกับฉันอีก ผ่านทางการบล็อกนั่นเอง ซึ่งโค้ชเชมคิดว่านะ หลายๆคนก็เคยเจอเหตุการณ์นี้ถูกไหมคะ ทีนี้เราอ่ะก็คือรู้สึกเครียด รู้สึกยังรักเขาอยู่ แต่จริงๆนะโค้ชจะบอกเลยว่า ถ้าเขาทำกับคุณแบบนี้ ให้คุณเคารพการตัดสินใจของตัวเขา แล้วก็ให้คุณรักตัวเองให้มากพอค่ะ เคารพการตัดสินใจของเขา แล้วก็รักตัวเอง การที่เขาทำกับเราแบบนี้แสดงว่าเขาเลือกที่จะตัดเราแหละ ดังนั้นสิ่งที่เหลือคือตัวเรานะคะ จงรักตัวเองให้มากๆ โฟกัสตัวเองให้เยอะๆ โอเคไหม แล้วจะทำให้คุณดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นนั่นเอง ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ